ข้าวโพดจ้าข้าวโพดครับ อือหือ ยอดเหนียวนุ่มหอม หวานมัน อร่อยเหาะอืมตาจะไม่ลืมนะจ้าง่วงจัด หลับทั้งข้างกินอยู่ได้ไหมจ๊ะ นะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ อืมรักก็เป็นห่วงนะจ๊ะ ฝนตก ช่วงนี้ ก็เลยแบบเดี๋ยวตากฝนละเดี๋ยวจะเป็นหวัด หรือจะไอ <coughs> ไอ I love you นะ อืมหืมกินไหมจ๊ะ อืมมา กินกับผมนะเอาไปคนละฝักครับ นะ อืมเหนียวนุ่มๆนุ่มอะไรห่อ จะห่อไม่ได้ อืมอร่อยนอนแล้วกันนะ อืม อร่อยจริงอ่ะ มาเอาไป เห็นมองอยู่นะคนละฝักจ้ะ นะ ได้ ไม่ลืมเลยนะครับตัวเองให้ดีนะ ไม่ได้ตามข้าวโพดกินก็ง่วงง่วงง่วงนะ นี่แหละจ้ะบ๊ายบาย